นะอยู่ เชิญเอาหวานตอนเท้า ให้ไว้ฟ้าวให้เต้า มา ให้เต้า มา เด้อเด้อ ว่ามาเยอะควันเอ้ยไข่จักเชิญเอาขวัญอ่อนน้อยลาอ่อนตีนแดง เชิญเอาขวัญนางแพงให้ดวนมายาสาเชิญทางขวัญ ขันอา ขวัญตา คิวกอง เอ้ยกอง ขวัญโอ้ โอ้ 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 ขวัญเจ้าพัดกาละแมนภาคบานหวยนานแล้ว ให้เต้า มา ให้เต้า มา เด้อเด้อ ว่ามาเยอะควันเอ้ยบาดฟ้าหอดเดือนหา มี นะสามนะอยู่ ต้นปี ใหม่ แสงอาทิตย์ผาแทงใหม่แมงขี่ให้ผาแทงตอมมาฟัง เสียงนกน้อยห้อง นกน้อยห้องขี่กลางสังกาละเขาก็อละแอจึงละชวนการบินนะเมื่อนอนสีนาความกวย คอมนะโอ้ โอ้ ตัวเว้ยมันสีวานนะ วานนะตัว เยี่ยมนะตัว ว้าว มาแล้วนะ ควันเอ๋ยว่ามาเยอะควันเอ๋ยเตมีค่าไอ้ทนามมาค่าทองดาวมีทั้งหวยเงาและมันแสงแกงสนูแด่หมกใจได้แล้วใส่ทางมาฝวงวงสาและญาติพี่น้อง ฟังเสียงเขาลั่นคอง ดังมา เจ้าโยงโยง โยงแล้วพาดอยู่ โอ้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  โอ้ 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 โยงโยงของเจ้าหัวพอพ้นที่มา โยงโยงของเจ้าหัวซา พ้นที่ เป่า สมเด็จมหาราชสาเจ้า เสียเพียงของ บอกเป่า พ เดิมว่ามาเยอะควันนะเฮ้ยสามนะสิบขวัญก็ให้มาม้วนเห่าเก่าสิบขวัญก็ให้มาอยู่เสือมาอยู่เหนือในเคียงทั้งขวัญแข็งก็ให้มา ส้มแข็งอยู่ลีลาลีลาลีลาทั้งขวัญขาก็ให้มาส้มขาอยู่ลีลาลีลาลีลานะวันเที่ยวกลางคืนอยู่นำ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 ดาเนื้อเหนือ ว่ามาอยู่ ควันเอ๋ยให้ควันทันนี่นามา อยู่เฮือนเสาแกนนะมาอยู่แผ่นทะลงเพียงมาอยู่เตียง เก้าหา นว่า มานะ
มาเด้อขวัญเอ้ยพักไปนอนเช้าได้ยานะครับมาเด้อ
ควันเอ๋ยบาดว่าหอดเดือนไหนปล่อยขวัญท่านนี่ขี่มาขาวมาซ้ำซ้ำนะคันว่าหอดเดือนดำนะปล่อยขวัญนะท่านนี่ขี่ มาข่าวมาพายกายมาเฮือนมองเจ้า โย ว่าแน่เด้อวันเอิงเอา ว่ามาเยอะควันเอ้ยมีทางสา พื้นกว้างปูนอนหมอน บนหัวกะเฮไลซ่อนเสื้อปักปินเนื้อกะไม้แดงกะมีทางไม้คำแพงสีแดงประดับแก้วลายเลิศแล้วดวงดี มีสีใส บอนเสา อยู่ ทางเจ้า ว่า หนาว หนอ โอ้โห เด้อเด้อว่ามาเยอะควันเอ้ยมาอยู่เคียง เจ้าอย่าได้เหม็นสาบมาอยู่ขาบเจ้ายังได้เหม็นข้าวว่ามาอยู่ควันเอ๋ยกินข้าวเพียให้ควันนะเจ้านี่นะหากออกสายอยู่ เขียวหมากพี่ให้ควันเจ้านี่นะคายให้เจ้าขึ้นมาได้ ท้อง เป่า มากินข้าวกับเอือดดอมตาเจ้า สายโย เพิ่นนักเจ้าสิงคำยามเจ้าสิงแก้วไม่ค่อนสันก็บ่ได้จับตี เจ้าดอกนาวันโอ้ ไม่ค่อนฮีก็บ่ได้จำฟา บ่ได้ประมาทเจ้า จากเถือจากเมืองนะและ จากยัง งามเดิมว่ามาเยอะควันนะเฮ้ยควันนะ ผู้เป็นกากนั้นในเจ้ามาดูแวนไว้ควันผู้เป็นหวาดแต่เป็นไอ ให้เจ้ามานิมนต์เฮามีทั้งขวนผู้เท่าเท่านั้นนะให้คอยซักไม่ก่อนนะเท่าทำลังมาอยู่จุบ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 ว่าเด้อเด้อวันเด้อให้เจ้าสวนกันมาเหมือนดังพันศาสตร์ให้เจ้ากาดกันมา เหมือนดังเงินเพียงให้เจ้าเคียงกันดามาอยู่นี่เดียดานีนำนะนี่เดียดานีนำมาปั๊มพองนะลาปั๊มพามโอ้ยเพียงกันนั่นนะแลนหา บาดว่าน้ำเพียงอกก้อยขวานนะท่านนี่คอย อย่าง ว่า มานะยื
เชิญเด้อขวัญพี่น้องชาวอยุธยานะครับ มารับเพลงนี้มาจะได้ตัว
ขันแม่น้ำเพียงฟังขอให้ขวัญท่านนี่คอยลอยบาดว่าน้ำนะท่วมท่วมท่วมน้อยให้ขวัญนะท่านนะนี่ขี้เหือไม่ เหี่ยว ลมพัดเสียงนะเกี่ยวเกี่ยวงาเกี่ยวเกี่ยวงาโอ้ โอ้ยควันลา ให้ตามมา ให้ตามมา เด้อเด้อ ว่าแล้ว ก็จึงไป เอาฝ่ายอ้อม แก้ว ว่า มง โอ้ ปุ่นคุณนี้ความงามหนูอาจผูกควันล แก่หลานนะว่ามาโย คันว่าฝ่ายเส้นนี้ก็มีค่าพันคำนะอี พอโอ้ โอ้ยคันว่าฝ่ายเส้นมีก็มีค่าพันคำอีแม่เอ๋ยคันว่าผูกเบื้องซ้ายปล่อยขวัญคณะเจ้าภาพกฐินนะสามัคคีที่มาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่มาก็มาเยอะท่านว่าผูกเบื้องขวาปล่อยขวัญคณะเจ้าภาพกฐินสามัคคีที่มาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่โย มา ทุกหมู่ทุกองค์ มาทุกตน มา ทุกคนก็ ปวงนะเธอ เดอเดอว่าแล้วตั้งแหกตั้งแต่ในกาละนี้นี้เมื่อนาขอให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่มาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยจิตศรัทธาอันเต็มเปี่ยมนะยอดเยี่ยมด้วยศีลสมาธิปัญญามาในเมื่อนี้ให้เจ้ามีอายุยืนยาว อย่าได้สั่นมันในท่านมันปานงามเขาขวง มันในท่านมันปานข้างหมูตอกเตือนนะมันในท่านมันปานเคลื่อนสร้างโฮงมันในท่านมันปานปวงสร้างล้อมันในท่านมันปานก่อนหินแดง แข็งไอ้ยอแข็งปานแผ่นหินลาดสูงเทียมอาจเขาสะเมนใหญ่เพียงต่อขวัญเจ้านิยาได้หักใหญ่เพียงลักขวัญเจ้านิยาได้คนนะยาได้มนเหมือนตองอ่ะยาได้มองเหมือนเท่ายาได้เท่าเก่าเสียสี ให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่มาทอดกฐินสามัคคีที่วัดราชสวัสดิ์บ้านท่าลาดใน ปีทวนไตรมาสในอาวาสนี้มีตั้งแต่อายุ วันนาง สุขัง พาลัง ขอให้ตั้ง เที่ยงบาน ดมทาน จงเจริญโอ้ยดอมท น จง จะลุ เด้อเด้อ